Nope. Nope. Run.
เฮียมาทำอะไรครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ
วันนี้มาดูแลเลขาหน่อย
อ่าไม่เฮียหน่อย
วันนี้เช้านะครับเฮียตื่นเช้ามานะฮะ มาดูแลเลขา นะครับ เลขาตัวป่วน
วันนี้มาทำอะไรกันครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับเนี่ย
วันนี้วันอาทิตย์นะครับวันหยุดของใครหลายๆคนนะ
แต่ไม่ใช่ของเราค่ะ
ก็ ทำไมนะ
แต่ไม่ใช่ของเรา
ใช่แหมแล้วไปเพิ่งหยุดมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานหยุดยัง
หยุดแล้วค่ะเมื่อวาน
ดึงหูทีนึง ดูเป้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะ คือเราเล็งเห็นว่าลูกค้าเนี่ย ว่างวันวันวันหยุดเนาะลูกเนาะลูกค้าเอารถมาซ่อมนะฮะก็มีลูกค้ามาเอารถมา service นะครับ นี่ นะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็คือเราซ่อมรถเราด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้าทั้งจองรถกับเรานะฮะ คือของของที่ถอดนี่ลูกพี่อยากให้ดูงี้ คือยางยางที่เราซื้อรถมาเนี่ยยางไม่ค่อยดีนะฮะ เราก็เปลี่ยนยางใหม่ให้ลูกค้านะครับนี่ยางใหม่เราอยู่นู่น นะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ให้ลูกค้าเลย ยางชุดที่ตั้งรอนะฮะคือรอใส่รถนะ เตรียมนะฮะ เห็นไหม ที่นี่นะฮะช่วงล่างก็ทำให้ใหม่หมดเลยน้องเลลูก รถรถคันนี้เราเปลี่ยนอะไรบ้างนะขอดูขออะไรใหม่หน่อย ยังย้ำเฮียย้ำคำเดิมนะครับรถยนต์ใช้แล้วหรือรถมือสองอ่ะ ถ้าเกิดบริษัทที่จำหน่ายรถให้คุณลูกค้าไม่ซ่อมนะครับคุณลูกค้าซ่อมเอง อ่านะฮะถ้าซื้อรถกับเฮียทีดูนะฮะ รถคันนี้ยางเพลาขับขาดทำให้จระบีออกมาเยอะมากนะเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนยางเพลาขับแล้วนะครับ อ่าเปลี่ยนยางเพลาขับแล้วนะโอเค แล้วก็เลเอาอะไรมาให้ดูหน่อยมีเปลี่ยนอะไรไหมมีเปลี่ยนไอตัวเนาะ
นี่ยังอยากมีแค่นี้
อันนี้หยิบอะไรเปลี่ยนที่เปลี่ยนมา
ทำ
นี่ฮะ เนี่ย เราเปลี่ยนอะไรใหม่นะ เห็นไหม
นี่เปลี่ยนชิ้นใหม่เลยใช่ไหม
ใช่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 เปลี่ยนของใหม่ให้เลย นะครับ เพราะว่าไปไปลองไปลองขับแล้วเนี่ยรถค่อนข้างส่ายแล้วก็เราขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราโยกล้อ คือเรามีแบบฟอร์มในการเช็ครถพูดง่ายถ้ารถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขายค่ะ
ไป ซ่อมก่อนซ่อมก่อน นะไม่ใช่ไม่ขายซ่อมก่อนนะ
อ่าซ่อมก่อนค่ะซ่อมก่อน
เออนะฮะต้อง น้องเป้เมื่อเมื่อวานนะฮะเมื่อวานน้องเป้นะฮะหนีเฮียไม่ยอมมาเลยนะ เมื่อวานเฮียนั่งดูแลลูกค้านะคือรถรถเนี่ย จะไปส่งลูกค้าแล้วเฮียเฮีย มีคนทีมเนาะทีมหนูนะแจ้งพี่ว่ามันมีน้ำมันซึมๆนะครับมีน้ำมันซึมๆก็เลย
ค่ะ
ให้ช่างเนี่ยมาดูมาดูให้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ เมื่อวานช่างซ่อมตั้งแต่ช่วงสักสิบเอ็ดโมง นะฮะอยากให้ลูกค้ารับรถให้ทันเมื่อคืนซ่อมรถถึงกี่โมงลูกน้องเป้
ตีสองค่ะ
กี่โมงนะ
ตีสองค่ะ
ใครเป็นคนเฝ้ารถ
พี่เลพี่ทีพี่พี่เลกับพี่ทีค่ะพี่เลกลับก่อน
อ่ะ อ่ะน้องเล เลเล่มานี่
แล้วก็มีช่างเชษใช่ไหม
อ่ามีช่างเชษนะครับ
ก็คือซ่อมรถถึงตีสองเนี่ย
คือ คือมีช่างเชษกับกับทีมงานช่างเชษนะครับแล้วก็มีเฮียนะครับอันนี้ชื่อชื่อช่างเลนะ ช่างเลเนี่ยรับผิดชอบงานซ่อมช่างเลกลับบ้านกี่โมงลูก
แล้วกลับดึกอยู่ครับ ไปดูรถลูกค้าข้างนอกอีกครับ
ถามว่ากลับกี่โมงไม่ถามดึกหรือไม่ดึก
กลับสามทุ่มกว่าครับ
อ๋อกลับสามทุ่มกว่า
ไปดูรถลูกค้าข้างนอกอีก
เออแล้วแล้วเมื่อคืนเฮียอยู่ถึงกี่โมง
อีกรายการหนึ่ง ตีสองครับ
เลรักเฮียมากนะครับนะ ไหนว่าจะไม่ทิมกัน นะ
โอ้ยยังไม่ไหวแล้วครับ
อ่าพอไปซ่อมรถเฮียบอกว่าอะไร ฮะ เฮียบอกว่าอะไร
<laughs> กลับมานี่ก่อน
กลับกลับมาทำไม
กลับมา รับรับทิปครับ
รับทิป <laughs> ทำไม เลเลเป็นคนไม่เห็นแก่เงินนะ เลเป็นคนดีลูกทำงานเพื่อบริษัทตลอดเลยนะครับลูกค้าออกไปรถรถเกียร์เข้ายากก็เข้าไม่ได้นะสายเกียร์หลุด
ครับ
เลก็เข้าไปดูไปดูแลลูกค้านะประมาณสองสามทุ่มเนาะ
ใช่ครับ
ซ่อมเสร็จเรียบร้อย
ไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
เอาใหม่สิ
ไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ
โอ้โหเลเป็นพ่อพระมาเกิด
ลูกค้าเลยให้น้ำอ้อยมาขวดหนึ่ง
นะ
ครับ
ไปซ่อมรถให้ลูกค้าไม่ให้จ่ายสักบาทเลย
ครับ
ได้น้ำอ้อยมาขวดนึงเขาเห็นเลเป็นช้างก่อนนะ
อ่าเราเราทำให้ลูกค้าเต็มใจเราไม่หวังอะไรครับ
เหรอ
ครับ
ถ้าลูกค้าให้ตังค์เอาป่ะ
เอา
<laughs> ไม่เอาดิเออพูดก็ตบเลย
ไม่เอา
เออ
ลูกค้าให้ทีอะ
อะ
ปฏิเสธไม่ปฏิเสธคนไม่เป็นเฮีย
อะไรอ๋อเป็นคนไม่เคยไปเสียใครเลย แล้วสรุปเมื่อคืนได้ตังค์มาเปล่า
ไม่ได้ครับแต่น้ำอ้อย
โอเค เมื่อคืนลูกค้ารถ nissan โน้ตเสียเนาะออกไปเดือนกว่าแล้วเกียร์เข้าแล้วแบบเหมือนกับสายหลุดเนาะ
ค่ะ เกียร์เข้าไม่ได้
ใช่สายหลุดครับ
เกียร์ประมาณสักสามทุ่มกว่า
ครับผม
แล้วไปไปไปซ่อมแถวไหนลูก
เอ่อ
ไกลจากบริษัทเยอะไหม
เมกาโฮมครับ
โอเครถเสียแถวเมกะโฮมเนาะโอเคแล้วก็เลก็ไปซ่อมให้นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อคืนเลกลับบ้านไปก่อน
ครับ
แล้วเฮียบอกว่าอะไร
มารับทิปครับ
ถ้าถ้าไม่มาเมื่อวาน
ก็ไม่ได้
สรุปมาไหม
มา
เลเป็นคนไม่เห็นแก่เงินนะ
เออไม่เห็น
นะ
สรุปไม่มานึกว่าไม่มา
เออ
มา
ถ้าเงินนะซื้อเลไม่ได้นะถ้าไม่มากพอ <laughs> ใช่ไหมเล
ครับเงินไม่มากพอ
เออไม่มากพอซื้อเลไม่ได้นะ แล้วเลน่ารักมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังแป๊บหนึ่ง คือเลบอกว่า เลเนี่ยจะมาออกรถกับกับที่บริษัทเนาะ
ครับ
นะ รถราคาสองแสนกว่าบาทเลเลไลน์มาหาเฮียส่วนตัว
ครับ
ว่ารถคันหนึ่งอ่ะสองแสนกว่า
ครับ
ขอขอผ่อนนะ
เข้าผ่อน
เออเลเลบอกว่าเฮีย ผมผมขอเฮียผ่อนเนี่ยเดือนละสองพันร้อยยี่สิบสี่เดือนได้ไหมเฮีย
ขับฟรีแปดแปดเดือนด้วยครับ
อ๋อครับเดี๋ยวนะขอขอขับฟรีแปดเดือน ผ่อนเดือนละสองพันร้อยยี่สิบสี่เดือนคือสิบปี นะ เลมาถามเฮีย
นี่ผ่อนบ้านนะ
เหรอเฮียเลยถามเลกลับว่าอย่างแรกนะเอาอะไรคิด <laughs> อย่างแรกนะ
โอ้เฮียความคิดล้วนๆเลย
อย่างสองอย่างสองเฮียก็ตอบนะ ในฐานะที่เลอยู่กับเฮียมาสามปีเนาะ
ครับ
อย่างเฮียอยากจะตอบแทนเลนะเฮียก็เลยบอกเลว่าเล เลก็ผ่อนเดือนละสองพันมาร้อยยี่สิบสี่เดือนก่อน เดือนร้อยยี่สิบสี่ที่ผ่อนครบค่อยเอารถไป
ผมแก่ตายไปเลย
เดี๋ยวรถขับคุ้มผ้าไว้เลย
เออเออดีป่ะ
ไม่ไม่ดีฮะ
อ่ะ
รถมันต้องใช้
เฮ้ยมันเชื่อพี่ดิไอเองใช้ก่อนมันก็เก่าก่อนใช่ไหมถ้าใช้ตอนนี้เก่าตอนนี้
ผมกลัวไป โอ้
ถ้าอีกร้อยยี่สิบเดือนอีกสิบปีเก่าเอามาใช้อ่ะ
ใหม่
วินเทจ
เออ
เห็นรถวินเทจเปล่า
ราคามันตกนะเฮียถ้าสิบปีราคามันตก
ใครบอกราคาตก ฮะ
อาจจะเหลือสักหมื่นสองหมื่นก็ได้
ใช่เปล่ารถยิ่งเก่ายิ่งแพง
เริ่มผ่อนตอนไหนเริ่มผ่อน เริ่มผ่อนอายุเท่าไหร่
พันอายุสามสอง
ได้ขับตอนไหน
โอ้สี่สอง
จัดไปในธนาคารไหนร้อยยี่สิบเดือน
เออ
จัดกับเฮียเลยต่อ
เอาอาจารย์เฮียโดยตรงด้วย เลรักเฮียมากเลย นะอาจารย์เล
ครับ
ฝากถึงลูกค้าวันอาทิตย์หน่อยครับวันนี้วันอาทิตย์
นะครับ อ่า วันอาทิตย์เราเปิดทำงานไหมเลย
เปิดครับเปิด
ถ้าลูกค้าที่รถเสียนะออกรถจากบริษัทสมชายไปนะครับแล้ววันอาทิตย์เป็นวันที่ลูกค้าว่างนะฮะส่วนใหญ่ก็อาจจะว่างวันเสาร์วันอาทิตย์บางที่ก็ว่างวันอาทิตย์วันเดียวนะครับแล้วรถแบบอยากจะเช็ครถนะฮะอยากจะมา service รถนะครับที่ศูนย์ซ่อมนะครับแล้วก็แผนกขายเราเปิดทุกวันนะครับ รถร้านอะไรก็ซื้อของได้นะฮะซ่อมได้นะครับ เราเรามีสต็อกของอยู่แล้วนะน้องเป้เนาะเรามีสต็อกอะไรบ้างลูก
มีอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกองเครื่อง
อ่า อืม
ไอแม็กยางอะไรมีมีครบเลยค่ะ
น้ำมันเครื่องมีไหมลูก
มีค่ะน้ำมันเครื่องก็มีค่ะ
อ่าผ้าเบรกมีไหม
มีค่ะ
กรองอากาศมีไหม
มีค่ะ
อ่าจอทีวีมีไหมซีดี
มีค่ะ
อ่า
มีครบหมดเลย
ใส่ล้อส่งล้อเองได้ไหมลูก
ถ่วงล้อเองค่ะ
แสดงว่าเราทำงานได้ทุกวันนะครับเราทำงานย้ำนะบริษัทเราทำงานได้ทุกวันนะครับ
ใช่
แล้วก็แต่น้องๆเนี่ย คือหยุดนะสลับกันหยุดแต่น้องๆคือได้หยุดวันหยุดอยู่แล้วแต่ละคนนะได้หยุดวันหยุดแล้วแต่แต่เราเนี่ยคือเราเป็นห่วงลูกค้าและอยากได้ว่าลูกค้าไหนๆมาเนาะเหมือนกับพี่เคยไปทานก๋วยเตี๋ยวเนาะเคยทานร้านประจำประจำอ่ะแล้ววันนี้เราเดินไปทานเนาะแล้วร้านเขาปิดอ่ะเรารู้สึกรู้สึกเนาะ เลยเลยอยากให้ลูกค้าเนี่ย รู้สึกดีนะครับวันอาทิตย์คือว่างอาจจะตื่นสายๆแล้วก็มาฝากเราดูแลรถ ซ่อมรถให้เนาะแล้วก็มีรถสำรองใช้ระหว่างซ่อมกลับไปนะครับแล้วเย็นๆก็มารับรถกลับ นะครับ อยากได้รถดีๆนะฮะออกรถแล้วมีคนรับประกันนะครับมีช่าง ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ผู้ทำงานนาน
นะ ผู้ทำงานนานนะครับ ช่างผมทำได้ทุกอย่างนะยกเว้นความดี ความชั่วไม่เคยมีความดีไม่เคยปรากฏนะครับ
ครับ
ช่างเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ เล่นเลยขา
ใส่ได้ไหมใส่ได้นะ ผมตอบสุดแล้วล่ะ
เลขา